สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อในวิชาสุขศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อโรคติดต่อค่ะ เรื่องโรคไข้ไทฟอยด์หรือว่าไข้รากสาดน้อยนะคะ สาเหตุและการติดต่อ เกิดจากการกินอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคจากอุจจาระหรือปัสสาวะของผู้ป่วย หรืออาหารที่มีแมลงวันตอม อาการนะคะก็จะมีไข้ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ มีอาการคล้ายเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ แต่ไม่มีน้ำมูก มีอาการท้องผูก เบื่ออาหาร ถ้ามีอาการมากกว่า ห้า วัน น่าจะซีดเซียว แต่ว่าเปลือกตาไม่ซีด ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของโรคนะคะ เรียกว่าหน้าไทฟอยด์ ตับและม้ามอาจโต หรืออาจพบจุดแดงคล้ายกับยุงกัดค่ะ การรักษา หากสงสัยว่าเป็นโรคนี้ ควรพบแพทย์เพื่อทำการตรวจให้แน่ชัด และรักษาอย่างถูกวิธี ผู้ป่วยควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ กินอาหารอ่อนๆ ดื่มน้ำมากๆ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเวลามีไข้สูง และก็กินยาลดไข้พาราเซตามอลนะคะ กินยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด อาจใช้เวลาในการรักษานาน หกถึงสิบ วันค่ะ การป้องกัน กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ไม่มีแมลงวันตอม ดื่มน้ำที่สะอาด ขับถ่ายในส้วมให้ถูกสุขลักษณะนะคะ และก็รักษาความสะอาดของส้วมทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่ายทุกครั้งก็ต้องล้างมือด้วยนะคะ เด็กอายุมากกว่า หก ปี ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้ไทฟอยด์ค่ะ